วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาตย์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์บนพระบัลลังก์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเป็นผู้แทนพระบรมวงศานุวงศ์กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล
จึงทรงสามารถปฏิบัติ บริหารงานและแก้ไขปัญหา ทุกสิ่งได้อย่างถูกต้องเที่ยงตรงและพอเหมาะพอดี ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จึงทรงเป็นหลักชัย ที่ปกป้องคุ้มครอง และนำพา ประชาชาติไทย ให้ปราศจากภัย ปราศจากปัญหา และพัฒนามั่นคง หลักการและวิธีการตามพระราชดำริทั้งนี้ หากได้ศึกษาและทำความเข้าใจให้ทราบ โดยตระหนัก และน้อมนำไปเป็นหลักปฏิบัติ ในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติสรรพกิจการงาน ก็จะบังเกิดประโยชน์อันไพศาลแก่ตนเองและประเทศชาติ
เสร็จแล้วในชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีนายสนิทวรปัญญาประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ประธานรัฐสภากราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลตามลำดับโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสแก่พระบรมวงศานุวงศ์และคณะบุคคลที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ย่อมทราบตระหนักอยู่ ทั่วกันว่า ทุกวันนี้เราทุกคน มีภาระสำคัญเฉพาะหน้าอยู่ ที่จะต้องสร้างเสริมความเจริญเป็นปึกแผ่นให้แก่บ้านเมือง ในทุกๆด้าน เพื่อที่ประเทศชาติ และประชาชน จะสามารถดำรงอยู่ได้ ด้วยความผาสุกมั่นคง ในการนี้จำเป็น ที่ชาวไทย เรา จะต้องร่วมมือร่วมใจกัน โดยพรักพร้อม เนื่องด้วยสรรพกิจการงานที่เป็นส่วนรวมทุกด้าน ทุกระดับ ต้องอาศัยบุคคล หลายฝ่าย ร่วมกัน คิด ร่วมกันทำ ถ้าแต่ละฝ่าย เข้ามาร่วมงานกัน ด้วยความตั้งใจดีด้วยความรู้ความสามารถ ด้วยความฉลาดมีเหตุผลและด้วยความคิดที่สร้างสรรค์ งานที่สำเร็จผล สมบูรณ์ งดงามตามประสงค์ทุกอย่าง ดังนั้น จึงใคร่ขอให้ท่านทั้งหลาย ในมหาสมาคมนี้ ตลอดจนประชาชนชาวไทยทั่วหน้า ได้ตั้งความคิดจิตใจ ให้แน่วแน่ ที่จะร่วมมือร่วมความคิดกัน ปฏิบัติ บริหารงานทุกส่วนของชาติ ด้วยความเสียสละและบริสุทธิ์จริงใจ เพื่อเราทุกคนจะได้สามารถ นำพาประเทศชาติให้ก้าวไปสู่ความวัฒนาหาสุขได้โดยสวัสดี
ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงบรรพชิตจีนและยวนถวายพระพรชัยมงคลและเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสัมพุทธพันนีพระพุทธรูปฉลองพระองค์ทรงจุดธูปเทียนบูชาเทพดานพเคราะห์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ นวคหายุสมธรรมโหรหลวงบูชาเทพดานพเคราะห์และเสด็จลงสู่มุกหน้าพระอุโบสถข้าทูลละอองธุลีพระบาทผู้สูงอายุฝ่ายหน้าฝ่ายในที่ได้รับพระราชทานสังหวัตถุจำนวน เจ็ดสิบสี่ คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนสุพรรณบัตรพัดยศพระไตรแก่สมเด็จพระราชาคณะทรงประเคนหิรัญญบัตรพัดยศพระไตรแก่รองสมเด็จพระราชาคณะและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงประเคนสัญญบัตรพัดยศไตรแก่พระสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ใหม่ตามลำดับ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงจุดธูปเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์และธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปพระเคราะห์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทรงศีลพระสงฆ์เจ็ดสิบเอ็ดรูปเจริญพระพุทธมนต์พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาจบแล้วสมเด็จพระราชาคณะถวายอดิเรกถวายพระพรลา